เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
พี่เพชร
ไง
กลับมาแล้ว
กลับมาก็ดิว้าย
เอ้ย
อุ้ยตายอุ้ยตายไอ้คน แกยังมีหน้ามาอีกเหรอ แกจะมาสู้ฉันใช่ไหมได้มาเลย
โอ๊ยนี่นี่พี่เพชรจะบ้าเหรอเอาไฟเนี่ยเขาช่วยพวกเราแต่พวกนักเลงต่างหากล่ะ
ใช่พวกเรานะก็เลยชวนอาเฟยมากินข้าวที่บ้านกับพวกเราด้วยเนาะ
อ๋อเหรอมันช่วยพวกแกนี่แต่มันทำอะไรฉันดูนี่ เห็นไหม ดูนี่ เห็นไหมมันเจ็บเข้าใจอะป้า เฮ้ยสบายจัง
วิชากังฟูเนี่ยไม่ได้มีไว้ทำร้ายคนเพียงอย่างเดียวแต่มีไว้ช่วยคนด้วยเหมือนกันครับ
อุ้ยตายอุ้ยตาย
อุ้ย แมนมากมาก
งั้นเอาอย่างนี้ละกันครับผมขอไถ่โทษด้วยการทำอาหารสูตรฮ่องกงฮ่องกงฮ่องกง นี่นะครับ ถ้าเราทานอาหารทะเลแล้วไม่อยากให้มือเหม็นคาวต้องเตรียมน้ำมะนาวไว้ดับกลิ่นครับ นอกจากจะทำไม่ให้มือเหม็นแล้วยังบำรุงเล็บของเราด้วยนะครับ
อุ้ย เฟยนี่รู้เรื่องผู้หญิงดีจริงๆเลยแล้วอย่างเงี้ยรู้ใจผู้หญิงด้วยป่ะ
อย่าอ่อยเดี๋ยวมาตีได้แตง
ป่านนี้ข้าวคงสุกแล้วเดี๋ยวเฟยไปเอามาให้นะครับ
โอ้ยไปเอาเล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 ยรีบมานะรีบมานะหิวจัง
เขาอุตส่าห์ทำให้กินนะ
แหมอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยไม่ทราบเห็นหลานเฟยพรีเซนเตอร์ยากุมารอ้วนพีหลานรักของกวงหรือเปล่า หอมอะไรวะ หอมหวนชวนดม อดใจไม่ไหวแล้วกวงขออนุญาตชิมแบบเกรงใจเล็กน้อย
เฮ้ย
ติดคอ
ติดคอเอาน้ำ
อาหารอร่อยมากตินิดนึงซุปเปรี้ยวไปหน่อย เฮ้ยฝีมือนี่นะเทียบเธอกุ๊กมาจากเมืองจีนเลยเนี่ยอยากรู้นักเป็นฝีมือใครไม่ทราบ
ฝีมืออัวเองครับแปะ
ที่สุดของแจ้เลยอย่างนี้ ถุยชีวิตเออเฮ้ยเฟยเปลี่ยนเลยให้ส่งมาเป็นเจ้าพ่อถ้าเรื่องมันเป็นกุ๊กแล้ว
แต่แต่อัวแค่แค่
ไม่ต้องพูดมากเลยต่อไปนี้เลิกยุ่งกับข้าวแล้วกลับไปฝึกเป็นเจ้าพ่อที่บ้านกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
นายรู้อยู่แล้วเหรอว่าเฟยไม่อยากเป็นเจ้าพ่อแต่อยากเป็นกุ๊กอะ งั้น มีวิธีไหนไหมอะที่จะช่วยให้เฟยไม่ต้องเป็นเจ้าพ่อ
ก็ให้เขาเป็นเจ้าแม่แทนไง
จะบ้าเหรอ เนี่ยฉันหมายถึงช่วยให้เขาไม่ต้องถูกบังคับให้ทำในสิ่งต้องฝืนใจต่างหากล่ะ
ที่เขายอมทำในสิ่งที่ฝืนใจตัวเองเนี่ยเพราะเขาไม่อยากให้ครอบครัวเขาผิดหวังมากกว่า
อืม และอีกอย่างนะครอบครัวเขาก็กลัวว่าผู้ชายที่ชอบทำอาหารอย่างเฟยเนี่ยจะเป็นแต๋ว เพราะตอนนี้เฟยเขาอยู่ในช่วงที่ต้องเลือกระหว่างความฝันของตัวเองกับสิ่งที่ครอบครัวเลือกให้ว่าจะเลือกอะไร และเขาก็ต้องเลือกเองด้วย
แปลว่า เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ทำได้นะ เราก็ช่วยเขากล้าพูดกล้ายอมรับในสิ่งที่เขาต้องการออกมาไง
ก็ในเมื่อเขากล้าที่จะฝันเขาก็ต้องกล้าทำมันด้วยตัวของเขาเอง
ได้ งั้นเรามาช่วยกัน
โอ้ย
นี่
เลยนะ
พาเฟยมาตำหนักแล้วอ่ะจะช่วยเฟยยังไงเหรอ
ก็ที่เนี่ยนะผู้หญิงเยอะดีถ้าเกิดเสี่ยกวงมาเห็นว่าหลานเขาอยู่กับผู้หญิงแล้วก็จีบผู้หญิงเป็นน่ะเขาจะได้เลิกว่าว่าเฟยเป็นแต๋วไง และคราวนี้นะถ้าเกิดเฟยอยากจะอธิบายอะไรเนี่ยก็จะได้ง่ายขึ้น
นี่เฟยเฟยมาเมืองไทยเนี่ยเคยหัดรำไทยหรือยัง ยังก็แสดงว่า ยังมาไม่ถึงนะ
ทะลึ่ง ผู้ชายที่ไหนเขาลำกันถ้าเกิดลำได้แสดงว่าเป็นแต๋วเว้ยปึ๊ดใจ
พี่เพศใจแคบขึ้นชื่อว่าศิลปะเนี่ยนะไม่มีการแบ่งเพศหรอกอย่าง
ใช่ เอองั้นเฟยมาลองลำดูมาเดี๋ยวพี่สำเริมสอนให้
ยากป่ะครับ
ไม่ยากอันนี้มาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มานี้ โน้ตจ้า ตัวเออรำสวยนี่
แน่นอนครับ
รำสวยมากเลยเนี่ยขนาดพี่เพชรเป็นเจ้าของตำหนักเป็นเจ้าพ่อแท้ๆยังรำไม่สวยขนาดเฟยเลยนะ
ของขึ้นทนไม่ไหวมาหาทำไมเราไม่เป็นอวบหลบไป ดูนี่ไม่เป็นไงต่อเนื่องได้ทันทีเห็นไหม
อ่อนช้อย
แล้วก็
เออเออเออว่าเองทำอะไรกันอยู่ไม่ทราบ
กำลังเคิร์ฟสวัสดีค่ะ
เข้าใจแล้ว
อ่าดีแล้วล่ะเสี่ยรู้แล้วใช่ไหมว่าหลานเสี่ยเนี่ยนะเขาชอบศิลปะและก็รักงานฝีมือ
เข้าใจแล้วที่เขาเลือกันทั่วกำแพงเมืองจีนว่าเองเป็นแต๋วในที่สุดมันก็เป็นความจริงใช่ไหมไฟ
เป็นแต๋วเหรอตาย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 
นี่นี่ขนาดแปะที่เฟยรักและเคารพเนี่ย แปะยังไม่เข้าใจเฟยเลยนะครับ ไม่มีใครเข้าใจเฟยบาดเจ็บและปวดร้าว
เฮ้ยเอาไป
กาแฟโก้กาแฟ
คนเดียวนะเว้ยเอาน้ำชาไปกินแก้เซ็งก่อนโอ้โหพวกลือนี่กินอะไร
ก็
ไปหมดอะไรแล้ว
มีเหล้าไหมขอเหล้ากินหน่อย
ร้านง่วนทำไมขายเหล้านะเว้ยขายแต่กาแฟกาแฟกินแล้วไม่เมาแต่ว่าสดชื่นเอาอะไรกันบ้างล่ะเนี่ย
ก็จริงนะ เหล้าเนี่ย ไม่ช่วยทำให้เราหายทุกข์ การพูดความจริงต่างหากที่ช่วยให้เราหายทุกข์ แต่ว่าไม่กล้า เอาโก
อะไรอีกแล้ว
ชงไม่ทันเหรอเดี๋ยวอัวช่วยเดี๋ยวอัวช่วย
ยุ่งยุ่งยากจังเลย
Everybody was kung fu fighting.
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะเรือ เออ อยากให้ชิมมาเซ อืม ไอ้ยา นี่มันเป็นสุดยอดแห่งกาแฟนี่ นึกไม่ถึงเลย นอกจากเป็นนักเลงแล้วเนี่ยนี่ยังเป็นสุดยอดแห่งนักชงกาแฟอีกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่แค่กาแฟที่ทำอร่อยเท่านั้นนะครับ อาหารเนี่ยอัวก็ทำอร่อยครับโก ความจริงแล้วเนี่ยอัวไม่อยากเป็นนักเลงอัวอยากเป็นกุ๊ก
อ้าว นี่ ถ้าลืออยากเป็นกุ๊กเนี่ยนะทำไมไม่บอกให้เสียกวงหน้าปุไปล่ะ เผื่อบางทีนะฝีมือการชงกาแฟและทำอาหารแบบนี้เนี่ยนะเผลอๆลือเนี่ยอาจจะได้เป็นกุ๊กฝีมือเทวดาแบบที่โจชิงฉือมันเล่นไง
โอ้โห อันนี้โกก็ดูเหมือนกันเหรอ
ดู
เรียกได้ว่าเป็นไอดอลของอัวเลย
งั้นจะรออะไรอีกอ่ะ นายก็บอกทุกคนไปสิว่านายอยากทำอะไร ทุกคนเขาเป็นห่วงนายนะ นายไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าพ่อหรอก เพราะว่านายทั้งชอบทำอาหาร
และก็ชอบผู้ชาย ล้อเล่น มันผิดด้วยเหรอ ที่ใครๆต่อใครๆเนี่ยเขาก็มองอัวว่าเป็นตุ๊ดเป็นแต๋ว
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอัวไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด อัวเนี่ยชอบทำอาหาร แล้วก็ชอบงานศิลปะ เพราะว่าหม่าม้าของอัวสอนไว้ตั้งแต่เด็กๆส่วนเตี่ยเนี่ย วันๆก็ไม่อยู่บ้าน ออกไปข้างนอกตลอดเวลาอยากจะให้อัวเนี่ยเป็นเจ้าพ่อ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยอัว ไม่ได้อยากจะเป็นเลย
แล้วทำไมนายยังยอมเปลี่ยนตัวเองอีกอะ
มันเป็นสิ่งเดียวอะ ที่เป็นการตอบแทนบุญคุณของเตี่ย ถ้าเตี่ยรู้ว่าอัวอยากเป็นกุ๊กอะ เตี่ยคงเสียใจตายแน่ๆ
เป็นกุ้งมันไม่ผิดหรอก ดูอย่างอ้วนสิ เปิดร้านขายของมาตลอดชีวิต ว่ายังไม่อายเลย ลืออยากเป็นกุ๊กนะเว้ยไม่ได้อยากเป็นตุ๊ด
ใช่
เพราะฉะนั้นลือไม่ต้องอาย แต่ถ้าลือไม่พูด คนที่จะเสียใจมากที่สุด และเสียใจตลอดชีวิตก็คือ ลือนั่นแหละ